สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุดิน มังกรพฤษภกันย์ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุดินคนโสดประจำปักหลังธันวาหรือว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดมาดูคลิปนี้หลังจากผ่านไปนานแล้วอะเพราะว่าเห็นหัวข้อแล้วอยากกดเข้ามาดูก็ดูเถอะดูได้ไม่เป็นไรนะคะ ก็อาจจะกึ่งกึ่ง timeless ไปก็ได้เพราะว่าแสดงว่าพลังงานเราดันไปจูนกันติดช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องซีเรียสดูได้นะคะ แต่ว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปฟังกัน และแน่นอนเป็นการสุ่มพลังงานไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ พลังงานสลับข้างกันได้ เพราะฉะนั้นก็ดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะ จะดีที่สุดเลยนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาแล้วอยากสนับสนุนช่องนี้นะคะ ยังไงออมก็ขอบคุณทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่โอนกันเข้ามานะคะ เพราะว่ามันทำให้ออมได้มีค่าขนมค่าอาหารค่ารักษาลักกี้กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมานั่นเองนะคะ แล้วก็ทำให้ออมได้มีโอกาสทำบุญทำทานด้วยนะคะ แล้วก็ออมก็ได้ค่าขนมของออมส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่โอนกันมานะคะเอ่อแล้วก็ขอบคุณ Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยที่ส่งกันเข้ามาให้นะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะเออแล้วก็ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์คอมเมนต์นะคะได้หมดเลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ดูคลิปของออมทุกๆคลิปเลยนะคะแล้วก็ฝาก subscribe กันเยอะๆเลยนะคะจองคิวดูดวงส่วนตัวยังไงก็รายละเอียดใต้คลิปนี้หมดแล้วนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันย์ ก่อนอื่นขอเช็คก่อนเลยว่าเราพลังงานเชื่อมโยงถึงกันหรือเปล่า คุณกับออมเราจูนกันติดไหมนะคะ ขอดูพลังงานชาวธาตุดินค่ะ เช็คความสิงสิ เป็นยังไงจ๊ะ มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มีไพ่คู่ขึ้นด้วยนะจ๊ะ ควีนไม้ คิงไม้นะจ๊ะ พลังงานของชาวธาตุดินเป็นอย่างไรหรอ ก็ดูดีนะ บางคนเนี่ย ดีเรื่องงานเลย นะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ฟ้าเปิดสดใสอำพันอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แสดงว่าชาวธาตุดินบางคนกำลังอยู่ในช่วงของแบบโอกาสที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน นะคะ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเองก็ได้ การดูแลบุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมก็ได้เช่นกันนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการมีภาวะ มีผู้นำ เออ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลย นะคะ The Sun คือเหมือนฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้วว่าคุณจะดูดีขึ้นในหลายๆด้านเลยนะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยมีความสนอกสนใจในเรื่องของครอบครัวมากๆนะ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดอะไรเงี้ย หรือว่าบางคนเนี่ยกำลัง top form ในเรื่องสังคมที่ตัวเองอยู่เลย นะคะ ดู ดูดีเชียวอะไพ่อะนะคะ บางคนก็รู้สึกว่ามีแรงดึงดูดกับใครสักคนหนึ่งอะ คุณรู้สึกหลงเสน่ห์เขาหรือเขาหลงเสน่ห์คุณหรือมันเป็นแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกได้เลยว่าฉันอยากสวยอยากหล่อเออนะคะ หรือว่าเขาสวยเขาหล่อจังมันทำให้คุณนึกอยากจะดูดีอยากจะพัฒนาตัวเองก็ได้นะคะ อ่า เนี่ยชาวธาตุดินคนโสดมีพลังงานในเชิงบางคนเนี่ยต้องประคับประคองผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าประคับประคองใครสักคนหนึ่งที่คุณมีใจให้อ่ะ แสดงว่าชาวธาตุดินบางคนอาจจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ผ่านการงานก็ได้นะคะผ่านการงาน ผ่านสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือพลังงานหลักของคุณนะคะ แต่ถ้าไพ่ขึ้นลักษณะนี้คือเป็นคนค่อนข้างบ้างานมากๆเลยนะ เออ อยู่ในจุดแบบ เป็นหัวหน้าได้อะเออมีความเป็นผู้นำอะ เอาละขอดูค่ะ ปักหลังธันวาคนโสดธาตุดินเป็นยังไงบ้างเนี่ย มีไพ่ชาวพฤหัส ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ อ่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ มีคนเข้ามานะเนี่ยมีคนคุยนะเนี่ยคนโสดธาตุดิน บางคนนะมากกว่าหนึ่งนะคะมากกว่าหนึ่ง เนี่ยก่อนหน้านี้นะมีใครก็ไม่รู้ค่ะป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่กับคุณเนี่ยเกณฑ์ชะตาส่งมาเหรอจักรวาลส่งมาเหรอมาถูกอกถูกใจมาปิ๊งปิ๊งปังปังมากิ๊กกิ๊กกักกักกัน นะคะแล้วก็ออกแนวมีโอกาสที่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กันหรือเปล่านะคะ แต่ก็ดูดูไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนทรงนั้น นะคะพูดคุยกันไปปรึกษากันไป นะคะบางคนก็ทำงานด้วยกันเรียนด้วยกันอะไรไปนะดูดูกันไปตกคำนี้นะคะ อืม น่าจะดูดูกันไปแต่ชาวธาตุดินบางคนมีมากกว่าสอง อืม ถ้าคุณบอกว่าไม่มีเลยหมอออมโสดสนิทเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าปักหลังธันวาจะเจอก็ได้หรือบางทีคนคนนี้เข้ามาพร้อมกับงานคุณเลยไม่ได้สังเกตก็ได้ไง เป็นเรื่องงานเรื่องเงินเข้ามาก็ได้สิ่งใหม่ๆอะไรเงี้ยเข้ามานะคะ มาช่วยกันทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะเนี่ย อ่ะดูซิ แล้วอย่างนี้คนคนนี้รู้สึกยังไงกับดินบ้างจ๊ะ คนคนนี้ที่ไพ่ขึ้นมารู้สึกยังไงกับดินจ๊ะมีไพ่ชาวมีนธนู ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เขารู้สึกยังไง ออมว่าเขาดูแบบอ่านคุณไม่ค่อยออกนะ ออกแนวเหมือนอยากเอาชนะอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง เป็นใครบางคนที่สมมตินะคะป้วนเปี้ยนวนเวียนแล้วแบบ อยู่ในช่วงของความไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างที่แบบ เข้ากันไม่ค่อยได้มีการแตกหักมีการตีตัวออกห่างก็ได้ เออ เขารู้สึกสมมตินะมีความระแวงไม่ไว้ใจอ่านคุณยากเดาเดาทางคุณยาก นะคะ เขารู้สึกว่า เป็นห่วงก็ได้นะ เป็นห่วงแต่แบบ ก็ไม่ค่อยไว้ใจอ่ะมีใจให้แหละแต่มันไม่ค่อยไว้ใจแปลกๆเขารู้สึกยังไงกับดินเนี่ย อืมเขาไม่ค่อยแน่ใจว่าควรจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหมอ่ะเออเขาไม่แน่ใจว่าควรเป็นเพื่อนดีหรือควรพัฒนาความสัมพันธ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาไม่แน่ใจ อืม จริงๆชาวธาตุดินคุณมีค่าพอที่จะเป็นแฟน หรือเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้เลยนะ แต่เนื่องจากมันดันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกัน นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไกลกันก็ได้นะคะหรือว่ามันไม่เคยที่จะผูกมัดอะไรกันมาก่อนก็ได้ไงมันเลยทำให้เอามาว่าเขาน่าจะรู้สึกในเชิงอยากจะผูกมิตรนะคะผูกมิตรพูดคุยกันไป ก่อนอะไรเงี้ยผูกมิตรพูดคุยกันไปก่อนแต่ คุณก็มีค่าพอนะคะมีคุณค่าพอที่จะเฮ้ยเป็นคนดีคนนึงอะไรเงี้ย เอ่อ แล้วดินล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาเหรอ ดินรู้สึกยังไง คุณก็อยากประคับประคองไว้คือพวกคุณช่วยกันทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะช่วยกันทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือดินก็ค่อนข้างอยากจะ take action ในเชิงประคับประคอง ให้แบบ ให้ยังอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อน เป็นคนร่วมงานหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ อยากอยากจะประคับประคองไว้มันตกคำนี้นะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะประคับประคองเขาไว้ อยากจะเอาชนะ ความเนี้ยบความจุกจิกหรือว่าความที่เขาแบบเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณก็ค่อนข้างรู้สึกได้ค่ะว่าเฮ้ยเขาก็เป็นคนดีคนนึงหรือดีต่อใจถึงขั้นเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกได้เหมือนกันนะแต่ว่า ต้องค่อยเป็นค่อยไปหรือต้องเยียวยาไออาการที่มันเข้ากันไม่ได้ไม่ค่อยได้หรือมันแตกหักทางความคิดอะไรไม่รู้ค่ะ เออชาวธาตุดินก็เลยรู้สึกค่อนข้างที่จะแบบ อยากเอาชนะกำแพงของเขาก็ได้นะ อืม แต่ชาวธาตุดินเองก็ดัน เขาเรียกว่า มีใจคิดถึง แต่ก็ไม่สู้การที่คุณเองเนี่ย มีอีโก้มากกว่า ตัวคุณเองก็แม้ว่านะคะอยากจะ เอาชนะ การตั้งแง่ตั้งกำแพงของเขาหรือความเนี้ยบความจุกจิกหรือการที่เขาเป็นตัวของตัวเองแต่คุณเองก็ไม่ได้อยากสูญเสียตัวของตัวของตัวเองไปคือคุณก็มี safe zone เหมือนกัน ความรู้สึกก็เลยจะเป็นในลักษณะแบบ เอ้ยเขาก็เป็นคนดีคนนึงหรือว่า เป็นเป็นคนที่ พร้อมสมบูรณ์แบบเหมือนกันนะแต่มันยังมีอะไรที่ยังเข้ากันไม่ค่อยได้ที่ตัวคุณเองก็ไม่ไม่ได้ต้องการให้ ให้เขาล้ำเส้นมากนักเออคุณก็ยังยังอยากมี safe zone กับเขาอยู่อย่างเงี้ยนะ เอ่อแล้วเขาจะทำอย่างไรกับดินคนคนนี้จะทำยังไงกับดิน เออแต่เขายืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างเงี้ยหรือว่ายืนยันที่จะมีกำแพงกับคุณหรือว่ายืนยันในจุดยืนยืนยันในความคิด นะคะ เขาก็จะเป็นของเขาอย่างนี้แหละ เออ นะคะว่าเขาก็ แล้วเขาอาจจะมีกำแพงลักษณะ ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันก็พวกเราเป็นคนในกลุ่มสังคมเดียวกันเราก็ทำตัวแบบนี้แหละแบบแบบเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มสังคมแบบนี้แหละอะไรเงี้ย นะแต่ว่าเขาอาจจะยืนยันที่จะเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มีจุดยืนแบบนี้อะไรเงี้ย เขาจะทำยังไงกับคุณ คนโสด ธาตุดิน อืม ก็ด้วยความรู้สึกดีๆหรือความปรารถนาดีที่ยังมีให้ให้ให้คุณอยู่เนี่ย เขาก็คงจะวางตัวเป็นในเชิงเพื่อนหรือกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรมากกว่า เป็นคนคุยพัฒนาความสัมพันธ์แบบเพื่อนหรือกัลยาณมิตรไป นะคะเขาค่อนข้างมีมีมีกำแพงพอสมควรอะ เออ อืม เขาอาจจะเป็นคนมีภาระหน้าที่ให้รับผิดชอบเยอะก็ได้ เหนื่อยกับงานก็ได้เขาก็เลยค่อนข้างที่จะ เพิกเฉยต่อการคุยเล่นอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีอารมณ์คุยเล่นงี้ก็ได้ไงเพราะว่าหน้าที่รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง นะคะ อืมก็เลยจะคุยกับคุณเท่าที่จำเป็นหรือข้องเกี่ยวกับคุณในเชิงเพื่อนกัลยาณมิตรเป็นคนที่ช่วยกันทำอะไรตรงนั้นร่วมกลุ่มตรงนั้นอะไรเงี้ย อืม นะคะ โดยที่ก็จะไม่ไม่ทำให้เสียบรรยากาศมากนักหรอกอะ ต้องพูดอย่างนี้นะ เอ่อการกระทำของเขาอะแม้ว่าจะดูมามาหายหายหรือว่าดูมี โลกส่วนตัวมี เส้นของตัวเอง ที่ชัดเจน คุยเท่าที่จำเป็นหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะไม่ไม่ให้เสียบรรยากาศขนาดนั้นจะพยายามเหมือนแบบ รักษาบรรยากาศไว้บ้างอะไรเงี้ย นะคะ อ้าวแล้วดินจะทำยังไงกับเขาคะ คนโสดธาตุดิน คุณจะทำยังไงกับเขา มีไพ่ชาวกุมชาวตุล คุณก็รอให้อะไรอะไรมันแบบ คลี่คลายไปไปไปได้ค่ะคือเหมือนตัวคุณเองก็ยอมรับในกฎกติกามารยาทหรือยอมรับ ในเหตุในผลนะนะเพราะว่าชาวธาตุดินก็ยอมรับในเหตุในผลนะแต่ว่าตัวคุณก็มีพลังงานในเชิงรอให้อะไรอะไรมัน คลี่คลายด้วยตัวมันเองรอให้อะไรอะไรมันสบายใจด้วยตัวเองเหมือนก็ปลงปลงปล่อยปล่อยพอสมควร อืม แม้ว่าตัวชาวธาตุดินเองเนี่ยจะยังค่อนข้างอยู่ในภาวะสับสนใจเหมือนกันเพราะคุณรู้ว่ามันยากค่ะ กับความสัมพันธ์เนี้ยตรงเนี้ยมันมันมันมีความยากอยู่ คุณอาจจะกังวลกับความดื้อของเขา ไม่ค่อยไว้ใจในความแตกต่างที่มีระหว่างกันอะไรเงี้ย แต่ตัวคุณเองก็คือแบบ ไม่ได้อยากให้ ความแตกต่างนั้นทำให้ทะเลาะกันไม่ได้อยากให้ความไม่ยอมกันความดื้อนั้นทำให้อะไรอะไรมันต้องพังไงคุณก็เลยอาจจะเลือกที่จะเออรอหยุดรอดูสถานการณ์เฉยๆไปก่อนอะไรเงี้ยให้อะไรอะไรมันคลี่คลายไปด้วยตัวมันเอง แต่ไอการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันนั้นนะคะหรือว่าการที่พวกคุณข้องเกี่ยวกันด้วยเรื่องราวอะไรบางอย่างตรงนั้นนะคุณก็จะยังกักไว้ยังเก็บไว้แหละ เออนะคะแล้วก็ อาจจะมีการแบบ ผูกมิตรเข้าหาบ้างอะไรเงี้ยแม้ว่าเขาจะดูแบบ ดู ไม่ค่อยจะว่าไม่ค่อยต้อนรับมันก็ไม่ใช่นะคือเด็กดาบมันเป็นอะไรที่แบบอาจจะดูเอาแต่ใจตัวเองนึกอยากทำอะไรก็ทำนึกอยากพูดอะไรก็พูดอะไรเงี้ย เออนะคะแต่คุณก็คงจะ พยายามแบบ รักษาบางสิ่งบางอย่างที่มีร่วมกันตรงนั้นไว้แล้วก็เข้าหาเขาบ้างอะไรเงี้ยแม้ว่าจะ แม้ว่าจะถูกปฏิเสธบ้างหรืออะไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าโดนเอาแต่ใจกลับอะไรเงี้ย อืม ในบางเคสชาวธาตุดินไม่ค่อยชอบ การหึงหวงหรือการตามติดก็ได้สมมตินะ เออ ออกแนวชาวธาตุดินอยู่ในพลังงานคือคุณต้องการคัดสรร นะคะคนที่ดีที่สุดคนที่จะสมบูรณ์แบบที่สุด ให้กับตัวคุณเองอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่คุณอยู่ในช่วงระหว่างการคัดสรรคนที่ดีที่สุดสิ่งที่ดีที่สุดให้ให้ให้ตัวเอง ซึ่งถามว่าเขาเข้าข่ายไหมมันก็เหมือนจะเข้าข่ายแต่คุณเห็นว่ามันมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันแต่ออกแนวคุณก็อาจจะอยากลอง สู้ดูสักตั้งซึ่งคำว่าสู้ในที่นี้มันอาจจะเป็นการรอดูสถานการณ์แค่นั้นค่อยเป็นค่อยไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ให้มันสนิทกันไปเองหรือว่า ให้สังคมสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนำพาให้พวกเรา ได้มามั่นคงกันเองอะไรเงี้ยซึ่งตัวคุณเองในในระหว่างที่อะไรอะไรมันยังยังไม่ลงตัวคุณก็คงจะโฟกัสตัวเองเป็นหลักแล้วก็หาความสุขใส่ตัวนะคะ อ่าขอคำแนะนำให้คนโสดธาตุดินค่ะ คำแนะนำให้คนโสดธาตุดิน อืม ไพ่บอกว่า มันมันเป็นผลจากการกระทำอะไรบางอย่างไม่รู้นะที่ทำให้คุณเองต้องรู้สึกอึดอัดคับข้องใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็ไม่รู้ว่าบุญทำกรรมแต่งบุญเก่ากรรมเก่าหรือว่า เอ่อเป็นเหตุจากคนเก่าๆในอดีตที่ทำให้คุณเองรู้สึกแย่ไม่เปิดใจมีพลังงานลบๆเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ซึ่งไพ่บอกว่าจริงๆแล้วคุณควรจะเยียวยาตัวเองให้ได้นะคะคนโสดธาตุดินคือต้องแบบ เฮ้ยเอาไอ้พลังงานลบๆเอาพลังงานไม่ดี อะไรก็ตามเป็นที่เป็นสิ่งเก่าๆที่แย่ๆเอาออกไปเออเอาเอาสติเอาปัญญาของเราเนี่ย มาเยียวยาตัวเราเองให้ได้นะปฏิบัติธรรมหรือว่า ควบคุมเออนะคะความรู้สึกนึกคิดของเราให้ดีอะไรอย่างเงี้ย พลังงานชาวธาตุดินคนโสดอะไม่ได้พร้อมเรื่องความรักเลยค่ะ มันมีความคิดที่ไม่ดีมันมีความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรบางอย่างไม่รู้ว่าอบอวนอยู่อะ อืมจำเป็นต้องเยียวยาตัวเองให้ดีเลย ไม่อย่างนั้นการมีความรักก็จะยากค่ะ นะคะคำแนะนำเนาะหรือบางคนเนี่ยอึดอัดคับข้องใจเรื่องอะไรอะเรื่องงานสุขภาพก็ได้ไง ก็เยียวยาตัวเองนะคะดูแลตัวเองให้ดี อ้าวไหนดูซิว่าคนโสดธาตุดินเขามีข้อความอะไรอยากบอกคุณบ้างนะคะ คนโสดธาตุดิน คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ คนคนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณ เอ้าเขาบอกว่าเขารอคุณอยู่ชาวธาตุดิน อ่ะเขาบอกว่าเจ้าชู้นะเธอไหวเหรออ่ะเขาเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่านะคะเขาแอบเจ้าชู้ไหม ขอโทษนะยังไม่ใช่นะคะก็ออมก็เห็นไพ่แล้วล่ะมันก็ดูนิดนึงอ่ะ มันมีความอย่างที่ออมบอกอะค่ะ เขาก็จะ แบบมีความตึงๆหรือมีกำแพงบางอย่างเขาก็เลยมองว่าคุณยังไม่ใช่ก็ได้นะอืม อืมแต่เขาก็อยากดูแลคุณให้ดีนะ ถ้าเป็นไปได้นะคะอยากดูแลคำตอบคือไม่อ่าอะไรคือคำตอบคือไม่จ้าสิ้นสุดทางเพื่อนคือจริงๆคนคนนี้ไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณ นะคนคนนี้จริงๆเขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน เนี่ยแล้วก็เขาคิดถึงคุณมากแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณอาจจะยังไม่ใช่แต่คิดถึงคุณ <coughs> เราจบกันแค่นี้เถอะนะคะพวกคุณอาจจะเคยอยู่ในระหว่างแบบ ยึกยักยึกยัก จะใช่หรือไม่ใช่เออมีพลังงานในเชิงแบบเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกก็ได้นะคะ เอ้ารักนะแต่ก็รักอีกคนด้วยเอ้าแสดงว่าเขาไม่ได้มีคุณคนเดียวหรือเปล่า อ่ะแต่ก็ยังอยากให้คุณทักหาอยู่อ่ะมีความย้อนแย้งนะคะ คู่บุญคู่บารมีอ่ะเขามีคู่ของเขาอยู่แล้วหรือว่าเขารู้สึกได้ว่าชาวธาตุดินเนี่ย เหมือนเป็นคู่บุญคู่บารมีแต่จากไพ่เหมือนมันไม่ได้มีแค่คนสองคนนะ อืมแล้วคนคนนี้ไม่ได้อยากเป็นกับคุณแค่เพื่อนด้วยค่ะ ประมาณนี้นะโอ้ยเสียงหาย เอาล่ะฝากสนับสนุนช่องด้วยนะคะเบอร์บัญชีใต้คลิปเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมวันนี้ลาชาวธาตุดินไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย